สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพครับ หนึ่งพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า พบกับข่าวดีสี่ทุ่มจากช่องโชคดี ดอนยูทูบครับ ท่านผู้ชมที่เคารพครับท่านผู้ชมที่เป็นลูกค้าธนาคารธกสนะครับมีบัญชีเงินฝากธกส ขณะนี้ฝากถอน ที่ไปรษณีย์ ได้ ทุกแห่งทั่วประเทศแล้วนะครับท่านผู้ชมที่เคารพครับ เพียงแต่ท่านมีบัตรประจำตัวประชาชนและมีบัตรเดบิตของธนาคารธกสก็ถอนเงินสดจาก จากไปรษณีย์ได้นะครับ ซึ่ง ค่าธรรมเนียมนะครับมีการเสียเหมือนกันนะครับก็ ถ้าท่านฝากเงิน ที่ไปรษณีย์นะครับจะเสียค่าธรรมเนียมยี่สิบบาท ต่อวงเงินฝาก ไม่เกิน ห้าหมื่น นะครับ ถ้าฝาก ฝากไม่เกิน ห้าหมื่น บาท ต่อครั้งนี่นะครับ เสียค่าธรรมเนียม ยี่สิบบาท นะครับ แล้วก็ในวันหนึ่งวันหนึ่งนี่ ฝากเงินที่ ไปรษณีย์ได้ไม่เกินวันละ หนึ่งแสน นะครับแต่ว่า ฝากแต่ละครั้งเขาให้ฝากครั้งละไม่เกิน ห้าหมื่น แล้วก็มีค่าธรรมเนียมยี่สิบบาทในการฝากด้วยนะครับ ในขณะเดียวกันนะครับ ก็ ถอนได้เหมือนกัน ถอนเนี่ยครั้งละไม่เกิน ห้าพัน บาทเสียค่าธรรมเนียมสิบบาท นะครับ ก็สามารถถอนได้ ถอนได้วันละไม่เกิน ห้าพัน บาทนะครับที่ที่ไปรษณีย์นะครับรายละเอียดก็สามารถสอบถามเพิ่มเติมได้ที่ call center ของธนาคารธกส ศูนย์ สอง ห้า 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 ศูนย์ ห้า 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 หรือติดต่อสอบถามได้ที่ธกสทุกสาขา ก็แสดงว่า ท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านที่มีบัญชีเงินฝากธกสนะครับ พกบัตรประจำตัวประชาชนหรือพกบัตรเดบิตธกสก็ สามารถทำธุรกรรมทางการเงินได้ด้วยการฝากหรือถอนได้ที่ไปรษณีย์ ทั่วประเทศไทยนะครับ ก็ ขอแสดงความยินดีกับพี่น้องชาวไทยที่ มีบัญชี และเป็นลูกค้าธกส มีทางเลือกในหลายช่องทางที่จะอำนวยความสะดวกตัวเอง ในการฝากถอน บัญชีธกส ที่ไปรษณีย์ก็ทำได้แล้วครับ สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ